สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยคือมองกันแล้วแสบกันเอง
เขียนจากของก็ตกใจ
แสบตากันเองนะคะคุณผู้ชมอ่ะอะไรค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ เพียวไลฟ์สวยรวยเสน่ห์ค่ะ และแน่นอนค่ะนัทสาวบ้านเมืองค่ะ
นางติ๊กสาวบ้านนาค่ะอ่ะเป็นอย่างต้องกระแดขนาดนี้นะคะบอกค่ะเพื่อให้ได้ feel นิดนึงนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่นะคะมาพอเขาสองคนค่ะก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนและมีหลายท่านถามกันเข้ามา
อืม
เอ๊ะว่าไอ้เครื่องดื่มย้ายอาหารกรีนกีวีของเฮาค่ะซอย ในเรื่องของอีอย่างใดแน่ซอยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้จริงหรือไม่และมันมีกระบวนการจังใดเนี่ยมีคำถามเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ โอ้ ย จะบอกเลยค่ะ คุณผู้ชมบอกตรงนี้เลยค่ะ ว่าช่วยได้จริงๆ อย่างแน่นอนเลยค่ะ คุณผู้ชมในฐานะที่นัทเป็นคนที่ดื่มเครื่องดื่มยาอาหารกรีนกีวีเป็นประจำนะคะ ก็คือมันสามารถควบคุมน้ำหนักได้จริง เพราะว่าเวลาดื่มเข้าไปก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเราอิ่มท้องเร็วมากขึ้น
อืม นะมันก็จะ
นี่แต่คือจะบอกว่ามันไม่ใช่การกดประสาทที่ทำให้แบบไม่หิวข้าวหรืออะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมคือมันเป็นสารอาหารที่ได้คุณประโยชน์ก็คือมีผลไม้กากใยเพียงพอต่อแต่ต่อร่างกายของเรานั่นเองใช
กากใยอาหารเออ ค่ะนะคะนี่แหละค่ะหลายๆท่านสงสัยมานะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเฮานะคะซอยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้หรือบ่ต้องบอกตามตรงนะคะว่าโตนะคะเครื่องดื่มย้ายอาหารของเขาเมื่อรับประทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้าไปทำงานในการเพิ่มกากใยเติมสารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์ต่อ่ร่างกายจึงทำให้เขาอิ่มแบบมีสารอาหารแบบว่าสุขภาพดีอีกต่างหาก
่ อืม ค่ะ ใช ถูกต้อง เขาบอกว่าเข้าไปทำปฏิกิริยานะคะในการดูดซึมอาหารนั่นเองก็ซึ่งจะได้ผลเร็วด้วยแล้วก็ซ้ำซ้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเอง้
ค่ะ โอ เนาะอ่าถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเออสารกรดประสาท
อืม มันมีสารกดประ ใช่เคยกินเหมือนกันจะบอกเลยว่ามันเป็นสารกดประสาทที่แบบว่ามันทำให้เรามึนๆอื่นๆด้วยแล้วมันก็ทำให้เราไม่อยากอาหารแต่จริงๆอะท้องเราหิวนะแต่มันกดประสาทให้เราแบบโอ๊ยไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยแต่คือท้องเราหิวมันตรงข้ามกันกับสมองแล้วถ้าเกิดว่าถ้ากินเข้าไปเยอะๆแล้วนะจะทำให้สมองเราไม่ดีอะ
เออ อืม มันก็เลยเฮ็ดให้แบบ อืม ไม่ดีเออเหรอ
ก็คือสมองฝ่อนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
นี่ขนาดว่ากินอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ก็ยังเออเลยนะ
ก็ก็ยัง
ส่วนกินจำพวกนี้เข้าไปรับรองค่ะเออเหลือมากก็นี่ค่ะฉะนั้นนะคะผู้ใดที่อยากควบคุมน้ำหนักก็ควรที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่นะคะก็บอกเลยปลอดภัยต่อร่างกายของคุณในระยะยาวมาดูแล
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมและนอกเหนือจากนั้นนะคะก็อยากจะบอกว่ามันเป็นวิธีที่ล้างสารพิษออกจากร่างกายเป็นสี่ขั้นตอนด้วยกันอย่างแรกก็คือเป็นการล้างสิ่งสกปรกที่หมักหมมตกค้างนะคะในลำไส้ของเราอย่างที่สองก็คือกวาดเศษปฏิกูลของเน่าเสียที่ตกค้างในลำไส้เดี๋ยวออกไป
นะคะ ค่ะ โอ
อย่างที่สามก็คือดูดสารพิษและกลิ่นไม่พึงประสงค์ในในลำไส้ของเราได้ก็คือถ้าคุณอุจจาระออกมาอาจจะไม่เหม็นเหมือนแต่ก่อนก็ได้และอย่างสุดท้ายก็คือการซับนั่นเองก็คือการขับถ่ายสิ่งสกปรกออกจากร่างกายนั่นเองค่ะ
้ ค่ะ เออ โอ้นะคะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่นะคะคือซอยควบคุมน้ำหนักได้ด้วยและยังเข้าไปค่ะชำระล้างนะคะสารพิษนะคะหรือว่าสิ่งเหม็นเน่าเหม็นสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในลำไส้ของเขานี่ออกไปนะคะเมื่อสิ่งเรานี่ออกไปปุ๊บเนี่ยสุขภาพของเขาจะเริ่มดีขึ้นเมื่อเขาทานอาหารเข้าไปหรือว่าอาหารเสริมเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะสามารถดูดซึมไปใส่งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าลำไส้สะอาดแล้วเด้แต่ก่อนนี้ลำไส้นี่เน่าเหม็นขนาดเลยนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่คุณผู้ชมแต่อยากจะบอกว่ากระบวนการการล้างสารพิษในลำไส้ก็คือมันก็แตกต่างไปแต่แต่ละคนนะคุณผู้ชมอย่างพี่ติ๊กก็อาจจะตัวเล็กหน่อยก็คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะมีลำไส้ยาวกว่าช่วงตัวเนี่ยประมาณหกเท่านั่นเอง
ค่ะ ค่ะ นะ ประมาณหกเท่าโอ้ยแสดงว่าลำไส้ของน้องติ๊กบอยาว
<laughs> ก็คือลำไส้มันก็เหมือนกับว่าจะไปทำปฏิกิริยากันต่างกันเป็นคนๆไปแล้วแต่ความความสูงของเราแล้วบางคนเนี่ยสุขภาพที่ดีก็ก็คือมันก็ต้องทานผักผลไม้ควบคู่กันไปด้วยแต่บางคนเขาอาจจะไม่ทานผักผลไม้แบบกินไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยบางคนไม่ค่อยทานผักเครื่องดื่มใยอาหารกรีนกีวีตัวนี้ก็สามารถไปเติมเต็มได้เนาะ
ค่ะ อ่า ค่ะ แมน แมน ค่ะนะคะขอบอกเลยว่ากินง่ายนะคะหอมอร่อยบ่เหมือนนะคะพวกดีท็อกที่คุณเคยทานมาอย่างแน่นอนกับ
อืม อืม ค่ะ
confirm เลยค่ะว่าเป็นกรีนกีวีที่
ถูกต้อง
ทานง่ายค่ะสามารถดีท็อกลำไส้นะคะโดยวิธีง่ายๆปลอดภัยได้อยู่บ้านดีท็อกด้วยตัวเองได้
ถูก ใช่แล้วคุณผู้ชมแค่หนึ่งซองเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมอ่ะ
นั่นเอง นี่นี่ซองซองกำลังจะเอากลับบ้านไปกินอยู่นะคะนี่เลย
อยู่นี่นี่เอง แค่หนึ่งซองเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมก็สามารถเป็นใยอาหารนะคะที่มีประโยชน์มีปริมาณเทียบเท่าผักผลไม้ใยอาหารนะคะในแต่ละวันกันเลยทีเดียว
แม่แล้วขอบอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะหนึ่งซองเนี่ย
อืม
นี้นะคะพวกสารและประโยชน์ที่ร่างกายต้องการนี่ครบถ้วนแน่นอน
นี่ ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่ามีอินูลีนมีโอลิโกฟรุกโตสซึ่งเป็นใยอาหารนะคะที่เป็นหน้าที่หลักเลยในการดูดซึมดูดซับจับล้างสารพิษออกจากร่างกายมีคลอโรฟิลล์แคลเซียมกัวกามวิตามินซีเส้นใยอาหารจากแอปเปิลแล้วก็ส้มแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดไซเลียมโอ้เยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมสามารถดูดซับไขมันเอาสิ่งสกปรกออกไปก็คือเนี่ย
อืม โอ้ ค่ะ เยอะแยะมากเออ โอ้นะคะและของเขาเป็นเครื่องดื่มใยอาหารนะคะจะเป็นเด็กน้อยนะคะห้าเดือนหกเดือนหนึ่งปีสองปีผู้ยิ่งผู้เฒ่า
ถูก
นะคะสามารถทานได้หมดเลย
สตรีมีครรภ์อะไรทานได้หมดเลย
นะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องดื่มย้ายอาหารบ่แม่นอาหารเสริมฉะนั้นนะคะก็คือว่ามีความปลอดภัยค่อนข้างสูง
อืม
ฉะนั้นบ่ต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เด็กน้อยที่มีปัญหาเกี่ยวกับอุจจาระหรือว่าลำไส้หรือว่าท้องเสียทานแล้วแห้งยิ่งดี
ถูกต้องค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมถ้าใครสนใจนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถโทรมาสอบถามเราได้เลยหรือสั่งซื้อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้เลยค่ะคุณผู้ชม และช่วงหน้าค่ะ ก็อยู่ในช่วง เพียวไลฟ์ Lover นะคะ ต้องรอติดตามกันให้ดีๆค่ะ
คุณใช่ไหมที่ทรมานกับอาการท้องเสีย ระบบขับถ่ายผิดปกติ โปรดอย่ามองข้าม เพราะอาจลุกลามสู่โรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ หรือโรคร้ายอื่น ๆ ตามมา ขอแนะนำนวัตกรรมล่าสุดที่คิดค้นมาเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายที่รวมสารอาหารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติกว่า สิบ ชนิด เพียงซองเดียว มีคุณค่าเทียบเท่าผักผลไม้จำนวนมาก
ระบบขับถ่ายผมกลับมาเป็นปกติ ท้องไม่ผูกเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ดื่มมาได้สองสัปดาห์แล้วค่ะ น้ำหนักลดลงไปสี่กิโล ผิวพรรณก็ดูดีขึ้นด้วยค่ะ
ผมดื่มไปสามเดือนกว่าๆสายตาเริ่มดีขึ้นกำลังก็ดีขึ้นเริ่มแข็งแรงเดินช่วยตัวเองได้อะไรได้
การดูแลสุขภาพที่ง่ายได้ผลจริง มั่นใจได้ด้วยมาตรฐานจาก เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี และฮาลาล เครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวี นวัตกรรมล่าสุดเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ช่วง เพียวไลฟ์เลเวอร์
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงนะคะเพียวไลเลเวอร์นั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่จะมีผู้ที่หลงไหลนะคะ ในเครื่องดื่มยาอาหารกรีนกีวีของเขามาแชร์ประสบการณ์นั่นเองค่ะและรู้สึกว่าหนุ่มดีมามือนี้ค่ะ
ครับผม
คุณหน้าคุณตาเป็นอยังมากเลยนะคะน่าเห็นว่าละค่ะ จะเป็นผู้ใดไปผู้ใดนอกจากพี่เอกอดิศรของเขานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งแล้ว
อ่
อ๋อ
อ่า
า
พอกันดูพ่อเป็นคนที่หลงไหลทุกโตเลยของเพียวไลเลยก็ว่าได้แม่นบ่ค่ะพี่เอกค่ะ
ถูกต้องครับ ครับผม
ใช่
โอ
เพราะว่าหนุ่มบอกก่อนเลยนะพี่เอกเนี่ยหนุ่มครีเอทีฟไฟแรง
้
อือฮึ
คนนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเจอสินค้ามามากมายหลายอย่างได้ทำโฆษณาหลายอย่าง
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรืออาจจะเป็นเครื่องสำอางก็คือเจอเจอมาหมดแล้ว
อือฮึ ผ่านมาหมดแล้วครับ
อ่าแต่ยังไงคะแต่ก็มาหลงไหลใน
เด
Pure Life อยู่ดีใช่ไหมคะ
คืออย่างอย่างผลิตภัณฑ์พวกดีท็อกเนี้ยแน่นอนอ่ะเราทำสินค้าตัวเนี้ยเราก็ต้อง ทดลองใช้ของตัวของเขาเอง
ค่ะ
ของเพียวไลท์เองแล้วก็ตัวของสินค้าของยี่ห้ออื่นด้วย
ค่ะ
เราเห็นเรารู้
อืม
เราเลยบอกคนได้แน่นอนครับ
หันมามองนั่นนะเราเห็นเรารู้อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม
โอ้โหแบบสายตาแบบ
ใช่ คืออยากอยากจะเล่าให้ฟังนะว่าพวกดีท็อกที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยโอเคแหละเขาใส่ส่วนผสมจากธรรมชาติหรืออะไรก็จริง
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเขาจะใช้พวกสารอาหารที่แบบเน้นในเรื่องของเป็นการยาถ่ายมากกว่า
ค่ะ อื
ใช่
ม
ม
อย่างที่เราเห็นบ่อยๆนะจะเป็นพวกสารสกัดจากพวกผลส้มแขก
อ๋อ
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันโอเคแหละมันมาจากธรรมชาติก็จริงแต่แต่พอร่างกายรับเข้าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันกระตุ้นให้
อืม ไปออกฤทธิ์
มันกระตุ้นให้ตัวลำไส้เราอะทำงานหนักเหมือนบีบรัดบีบรัดอะทำให้กระตุ้นให้แบบให้เราเอื้อเออแบบ
อ๋อ
ค่ะ
ให้เราอื้อเร็วอื้อเร็วอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ต้องบอกว่าดีท็อกเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชูประเด็นในการ เน้นเน้นจุดขายในเรื่องของแบบ ทานแล้ว
การถ่ายท้องใช่ไหม
ทานแล้วถ่ายเลยทานแล้วถ่ายเลยถ่ายพลั่งพลูเลยอะไรเงี้ยยิ่งยิ่งถ่าย
อืม
ดียิ่งขายดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วอย่างนี้คือเดินเริ่มทานเครื่องดื่มยาอาหารกินกีวีมานานแค่ไหนแล้วคะ
อ๋อจริงๆอ่ะตรงเนี้ยเราทานมาอยู่เรื่อยๆเราเราทานมาประมาณสองสามเดือนละ
ค่ะ
ค่ะ
เออแต่แบบว่าก็ไม่ได้ทานแบบ ประจำอ่ะเพราะว่าส่วนตัวเราเราเราสุขภาพดีแล้วระดับหนึ่งเราพึงพอใจในระดับหนึ่งแต่ถ้าเมื่อวันใดอ่ะที่แบบเรารู้สึกว่า
อืม
ร่างกายเราอ่อนล้าหรือแบบว่า
ค่ะ
นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
แบบอดอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
ทานอาหารไม่ตรงเวลาเงี้ยเราจะเริ่มเอาตัวเนี้ยมาเสริม
อ
ประมาณเนี้ย
อ๋อหรือว่าช่วงใดที่อยากจะควบคุมน้ำหนักเนี่ยก็จะเอาตัวนี้มาเสริมด้วยเช่นเดียวกัน
ืม
ถูกต้องครับวันไหนที่แบบว่าเราไปกินอะไรไม่ดีมาไปทาน
นะคะ
พวกพวกเนื้อพวกอะไร
ของอะไรอย่างนั้น
บุฟเฟ่
ย่างย่างปิ้งปิ้ง
อ่
ใช่
ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่เอกเคยบอกแล้วนะคะว่าเขา
า
ใช่
ชอบมากๆเลยทีเดียว
ใช่เพราะว่าทุกทุกอย่างไอ้พวกเนี้ยมันเป็นสารพิษอยู่แล้วพอเรารู้เรารู้ตัวเรารู้ตัวว่าเอ้ยวันเนี้ยเรารับสารพิษละ
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้เราขับออก
อืม
อันเนี้ยมันก็เป็นการวางแผนการการทานของเราเนี่ยมันก็ช่วยเราได้ครับ
ใช่ เพราะบางคนก็ไม่ได้ขับออกเนอะพี่ติ๊กเนอะ
อืม
โอ
บางคนแบบกินกิ้นกินเข้าไปแต่ไม่ได้ขับสารพิษคือเข้าใจว่าการถ่ายท้องคือการขับสารพิษไม่ใช่นะคะ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคือการที่เราท้องเสียนั่นเอง
แม่
ถูกต้องครับถูกต้อง
แม่นะคะเพราะว่าด้วยที่ผ่านมานะคะเป็นการสร้างค่านิยมในทางผิดๆโดยการคิดว่าการดีท็อกซ์ลำไส้ต้องแบบว่าอุจจาระออกมาเยอะๆจริงๆแล้วบ่เกี่ยวกันคนละส่วนกันเลยกับการล้างลำไส้
อืม ใช่ อืม ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องครับ
นะคะนี่แหละค่ะเป็นความเข้าใจผิดที่ผ่านมาฉะนั้นมื้อนี้นะคะเปลี่ยนความคิดใหม่ซาว่ามันบ่ถูกต้องในสิ่งที่ผ่านมานั่นเองค่ะพี่เอก
ครับผม ครับผม
ใช่แล้ว
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาด้วยด้วยความที่ผมเป็นทำโฆษณาเงี้ยเวลาจะทานหรือว่าจะใช้อะไรก็แล้วแต่เราต้องศึกษา
นะคะ
อืม
รายละเอียดโดยละเอียดเลยพวกสารอาหารเนี่ยเราก็ศึกษามาดีอย่างตัวของดีท็อกของเพียวไลท์เนี่ยคือมันมีสารอาหารที่โดดเด่นมากก็คือตัวอินูลินแล้วก็โอลิโกฟรุกโตส
ค่ะ
ซึ่ง ผมก็ได้มีโอกาสไปสืบเสาะหาใน Google หรือว่าข้อมูลทางการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
คือทราบมาว่าเป็นอาหารที่แบบว่า พวกแพทย์อะใช้ใช้แบบว่าให้
ใช้รักษาปะ
ใช้ให้กับพวกผู้ป่วยเบาหวานเพราะว่าพวกนี้มันมีปริมาณปริมาณน้ำตาลต่ำแล้วก็มีปริมาณใยอาหารสูงให้คุณค่าพลังงานโอเคเออมันทำให้แบบว่าคือเหมาะสำหรับผู้ป่วยอ่ะ
อืม ค่ะ อ
เออื
ม
ซึ่งแบบขนาดแบบว่าผู้ป่วยทานได้ง่ายอ่ะ อย่างเรานี่หายห่วงเลย
อ๋อ
เออ
ก็คือเหมือนกับเขาว่าทางการแพทย์เขาก็เหมือนวิจัยมาแล้วเนอะว่าสารอาหารที่มีอยู่ในเครื่องดื่มใยอาหารกรีนกีวีนั่นคือยอมรับ
ใช่เขายอมรับ ยอมรับครับ
เป็นสิ่งที่ปลอดภัยแล้วก็ให้คุณประโยชน์แก่ร่างกายด้วย
ใช่ ถูกต้องครับผม
โอ้โหนะคะ
อืม
อืม
สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาค่ะดีท็อกนะคะไปนะคะดีท็อกลำไส้เจ้าของเนี่ยและกำลังกังวลอยู่ว่าเอ๊ะนะคะมันดีจริงหรือบ่เนี่ยพี่เอกอยากจะบอกอิหยังกับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
อืม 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 อืมจริงๆอ่ะเราเราอยากให้ลองทานดูครับเพราะว่าคือตัวเครื่องดื่มใยอาหารกินกีวีเนี่ยคือเขา เขาผลิตมาเพื่อแบบว่าสำหรับคนอย่างเราโดยเฉพาะคือแบบว่าคือไม่ใช่แบบว่าเน้นเน้นในเรื่องของผลประโยชน์เน้นเน้นในเรื่องของการตลาดคือเขาแบบเยียวยาเราอย่างแบบธรรมชาติจริงๆดีท็อกเราอย่าง
อืม
อืม
ธรรมชาติจริงๆทำให้แบบเราปลอดภัยแล้วก็ในขณะเดียวกันมันได้ผลด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมแล้วขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามั่นใจได้เลยนะคะเพราะสินค้าตัวนี้เนี่ยได้รับมาตรฐานยอมรับมากมายค่ะทั้งกระทรวงสาธารณสุขนะคะองค์การอาหารและยาแล้วก็จี
ครับผม อือหือ อือหือ อืม
เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี แล้วก็ฮาลานั่นเองค่ะที่อิสลามก็สามารถทานได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
รับรองว่ามั่นใจในเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
มาตรฐานไม่อันตรายแน่นอน
อือฮึ
ค่ะนะคะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่นะคะมีลูกหลานที่เจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องของ
ครับผม
อืม
การขับถ่ายลำไส้ขอแนะนำให้กินเลยเพราะว่าของเขาเป็นเครื่องดื่มย้ายอาหารที่เด็กก็สามารถทานได้ผู้หญิงทานได้ผู้หญิงที่มีลูกสตรีมีครรภ์นะคะก็สามารถทานได้หรือว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยทานแล้วแห่งดีโดยเฉพาะคนที่เป็นเบา
อืม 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 ใช่
ต้อง
หวานเป็นภูมิแพ้
ใช่
ใช่
เป็นมะเร็งลำไส้
ค่ะ
อืม
นะคะนี่ละดีเลย
ใช่แถมยังให้ผิวพรรณเนี่ยดูสดใสได้ด้วยนะเพราะมัน
อืม
ง่าย
ก็อย่างที่บอกก็เป็นกากใยอาหารเป็นแบบว่าเป็นผลผักผลไม้ก็คือมันสามารถดูแลเรื่องผิวพรรณของเราได้ให้ผิวพรรณเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นด้วย
อืม ใช่
ค่ะ
นั่นเองค่ะ
จริงๆอยากจะแนะนำพวกกลุ่มที่สูงอายุจะเหมาะมากเพราะ
อืม
อืม
ว่าอย่างอายุสี่สิบห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยเขาทานอาหารคล้ายๆอย่างเราๆแหละ
อืม
แล้วสารพิษสารเคมีอะไรอะเขาสะสม